จงเดินออกมาจากคนที่ไม่เห็นคุณค่าอยู่ไปก็มีแต่จะเสียใจสำหรับคนบางคนครับความรักคือสิ่งทุกอย่างนะคือทุกสิ่งทุกอย่างของชีวิตนะถ้าขาดความรักเขาจะอยู่ไม่ได้แม้เขาจะรู้ดีว่าความรักที่เขากำลังครอบครองอยู่คือความรักจอมปลอมหลอกลวงเสแสร้งและจะไม่มีวันทำให้เขามีความสุขได้อย่างที่หวังแต่เขาก็พยายามทำทุกวิถีทางเพื่อจะรักษาความรักนั้นไว้กับตัวให้นานที่สุดเพราะเขากลัวว่าถ้าสูญเสียมันไปแล้วเขาจะอยู่ไม่ได้หายใจต่อไปไม่ได้แม้เขาจะทุกข์แต่เขาก็ทนแม้เขาจะเจ็บแต่เขาก็ฝืนด้วยความหวังว่าสักวันรักครั้งนี้จะกลายเป็นรักแท้แม้เขาจะเหนื่อยแต่เขาก็ยังทุ่มเทอย่างไม่ยอมแพ้แม้เขาจะสิ้นหวังทุกอย่างแต่เขาก็ยังคงให้ในสิ่งที่ใครคนนั้นต้องการได้เสมอถ้าเขาคนนี้คือคุณลองถามตัวเองดูอีกทีสิครับว่าคุณทำถูกแล้วหรือความห่วงใยที่เราให้ไปสิ่งนั้นสิ่งนี้ที่เราคอยซื้อคอยหาให้เขาอย่างสม่ำเสมอทุกๆสิ่งเหล่านั้นเราล้วนทำลงไปด้วยใจจริงของเราที่รักเขาเหลือเกินและเราก็หวังเพียงว่ามันจะทำให้เขารู้ว่าเรารักเขามากแค่ไหน คำว่ารักมากอาจจะฟังดูน่าซึ้งใจครับถ้าเราพูดมันออกไปในวันที่เขายังต้องการเราอยู่แต่วันที่เขาไม่ต้องการเราแล้วยิ่งเราบอกว่ารักมากเท่าไหร่มันยิ่งฟังดูน่ารำคาญมากเท่านั้นแหละครับเพียงคำว่ารักเขายังไม่อยากได้ยินยิ่งบอกว่ารักมากยิ่งทำให้เขาอยากเดินหนีทุกครั้งที่เราหยิบเอาคำว่ารักมาอ้างมาบอกเขาเขาก็คงได้แค่คิดในใจว่าจะมาบอกทำไมความรักของเรามันไม่น่ารักไม่สวยหวานไม่มีสีสันเราเป็นคนหน้าเดิมๆที่เก่าแล้วความรักของเราและทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำมันเพื่อเขามันจึงดูน่าเบื่อตามไปด้วยถึงเวลาแล้วที่เราหยุดทำตัวเป็นคนโง่ที่พยายามหยิบยื่นยัดเยียดสิ่งที่เขาไม่ได้เรียกร้องต้องการไปให้เขา ความรักของเรานั้นยังมีค่าสมควรจะมอบให้กับคนที่รู้ค่าไม่ใช่เดิน นะไม่ใช่หรือเดินออกมานะครับเดินออกมาจากคนที่ไม่เคยเห็นคุณค่าในตัวเราเลยวันนี้ลองสำรวจความรักของคุณดูสิถ้าเกิดว่าความรักของคุณเป็นอย่างที่ผมพูดทั้งหมดนี้เดินออกมาเถอะครับเดินออกมาจากคนที่ไม่เคยเห็นค่าในตัวคุณเลยจะดีที่สุดครับ